อุกขิตตขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตัง อิทธีภิสังขะตะมโนชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สมเด็จพระจอมมุนีทรงผจญกับจอมโจรองคุริมานผู้ดุร้ายยิ่ง ถือดาบเงื้อง่าวิ่งไล่หมายฆ่าพุทธองค์ ไปเป็นระยะทางไกลถึงสามโยชน์ ทรงพิชิตจอมโจรด้วยทรงบันดาลอิทธิฤทธิ์ทางใจอันยอดเยี่ยม ด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตจอมโจรนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ พาหุงชัยชนะแห่งพุทธะบทที่สี่ ทรงทรมานจอมโจรองคุริมานด้วยพุทธธรรม พุทธชัยมงคลคาถาบทที่สี่ กล่าวถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่อองคุริมานผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นจอมโจร ฆ่าคนมาแล้วถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเอาชนะได้โดยไม่ต้องใช้อาญาและศาสตราวุธใดๆ คาถาบทนี้นิยมใช้สำหรับการเอาชนะโจรภัย ที่มาของชัยชนะครั้งนี้มีดังนี้ องคุริมานเดิมชื่ออหิงสกกุมาร เป็นบุตรนางมันตานีกับคัคขะพราหมณ์ ราชปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล วันที่นางมันตานีคลอด อสิงหกะนั้น บรรดาสรรพาวุธทั้งหลายในพระนครก็ปรากฏแสงดุจเปลวไฟ พราหมณ์ปุโรหิตผู้เป็นบิดาจึงรีบออกจากเรือนไปดูดาว เห็นว่าบุตรของตนเกิดในฤกษ์ของดาวโจร ต่อไปจะเป็นภัยต่อราชสมบัติ จึงไปเข้าเฝ้าพระราชากราบทูลให้ประหารกุมารนี้เสีย พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงตรัสทัดทานว่า โจรเพียงคนเดียวเปรียบเหมือนข้าวสาลีรวงเดียวที่มีอยู่ในนากว้าง จักทำอะไรได้ ท่านจงเลี้ยงทารกนั้นไว้เถิด อย่าได้ฆ่าทารกน้อยคนนี้เลย ท่านปุโรหิตจึงแก้โดยการตั้งชื่อทารกว่า อหิงสกกุมาร แปลว่า กุมารผู้ไม่เบียดเบียนใคร เมื่ออหิงสกกุมารเจริญวัยขึ้น ก็ได้ไปศึกษาศิลปวิทยากับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลา อหิงสกกุมารนั้นประพฤติตนดีเฉลียวฉลาด และเชื่อฟังคำของอาจารย์ จึงเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์ ศิษย์อื่นๆพากันริษยาอหิงสกกุมาร จึงวางแผนจะทำให้อหิงสกกุมารแตกกับอาจารย์ ศิษย์อิจฉากลุ่มหนึ่งไปฟ้องอาจารย์ว่าอหิงสกกุมารคิดร้าย แต่อาจารย์ไม่เชื่อ ต่อมาศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งก็เข้าไปฟ้องอาจารย์อีก อาจารย์ก็เริ่มเอนเอียงตาม แต่ยังไม่แน่ใจนัก ครั้นศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งไปฟ้องอาจารย์ทำนองเดียวกัน อาจารย์จึงหลงเชื่อสนิทใจ คิดจะฆ่าอหิงสกกุมารเสีย แต่แล้วกลับคิดได้ว่า ถ้าอาจารย์ฆ่าลูกศิษย์ต่อไปคงไม่มีใครมาศึกษาในสำนักของตน คิดดังนั้นแล้วจึงออกอุบายบอกอหิงสกกุมารว่า เธอเรียนศิลปะใกล้จะสำเร็จแล้ว เธอจงไปฆ่าคนอื่นมาให้ได้หนึ่งพันก่อน อาจารย์จะสอนวิษณุมนต์อันเป็นสุดยอดวิชาให้ อหิงสกกุมารลำบากใจที่จะต้องเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น แต่อาจารย์ก็เกลี้ยกล่อมว่าอยากรู้วิชาดีก็แต่มีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่ถือว่าเป็นการบูชาครู อหิงสกกุมารจึงตัดสินใจกราบลาอาจารย์ เดินทางเข้าป่าพร้อมด้วยอาวุธครบมือเพื่อดักฆ่าคนที่จะเข้ามาในป่า แล้วตัดนิ้วมือคนที่จะถูกฆ่าไว้คนละหนึ่งนิ้ว ร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคลอ ชาวบ้านจึงขนานนามให้ว่าจอมโจรองคุลิมาน แปลว่าโจรผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย ชาวบ้านหวาดกลัวโจรองคุลิมานมากไม่กล้าเข้าป่ากันอีก จอมโจรองคุลิมานจึงออกจากป่าเข้าไปฆ่าผู้คนในหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงพากันหนีเข้ากรุงสาวัตถี กราบทูลร้องทุกข์ต่อพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ทรงทราบ พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงจัดกำลังทหารออกปราบปราม ฝ่ายพราหมณ์ได้ยินว่าพระราชาจะออกปราบจอมโจร จึงกลับมาบอกนางพรามณีภรรยาว่า จอมโจรนั้นแท้จริงคืออหิงสกกุมารบุตรของตน นางพรามณีขอร้องให้คัคคพราหมณ์ไปช่วยอหิงสกกุมาร แต่คัคคพราหมณ์ไม่กล้าไปช่วย เพราะคิดว่าไม่ควรวางใจคนสี่จำพวก คือโจร เพื่อนเก่า พระราชาและผู้หญิง ด้วยความรักของมารดาที่มีต่อบุตร เมื่อหมดหนทางที่จะช่วยเหลือได้ นางพรามณีจึงตัดสินใจไปบอกข่าวอหิงสกกุมารด้วยตนเอง เช้าตรู่วันเดียวกันนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงตรวจดูสรรพสัตว์ทั่วจักรวาล ได้เห็นองคุลิมานปรากฏในพระญาณ ทรงทราบว่าหากพระองค์ไปโปรด องคุลิมานจะออกบวช แต่หากพระองค์ไม่โปรด องคุลิมานจะฆ่ามารดาแล้วไปสู่อเวจีมหานรก เช้าวันนั้น พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปตามเส้นทางในถิ่นขององคุลิมาล เมื่อผ่านคนเลี้ยงโค พวกคนเลี้ยงโคก็กราบทูลห้ามไม่ให้พระองค์ทรงเสด็จต่อไป เพราะแม้บุรุษมากถึงสี่สิบคนก็ยังถูกองคุลิมาลฆ่าตายหมด พระพุทธเจ้าทรงสดับแล้วก็ทรงนิ่งเสียและเสด็จดำเนินต่อไปจนถึงป่าชาริวัน ฝ่ายองคุลิมาลวันนี้กำลังจะได้ฆ่ามนุษย์ครบพันคน บังเอิญคนที่ผ่านมาให้องคุลิมาลฆ่าเป็นคนที่พันนี้กลับเป็นมารดาของตนเอง องคุลิมาลเงื้อดาบวิ่งเข้าใส่มารดาหมายจะฆ่าและตัดเอานิ้ว นางพรามณีเห็นลูกชายถือดาบวิ่งเข้ามาก็ตกใจรีบวิ่งหนีทันที พระพุทธเจ้าจึงทรงดำเนินไปขวางทางไว้ องคุลิมาลเห็นพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนใจคิดจะฆ่าพระพุทธเจ้าแทนมารดาของตน เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงถือดาบและโล่ผูกสอดเล่งธนูติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไป พระพุทธเจ้าทรงบันดาลอิทธิพิสังขาร ทำให้องคุลิมาลไม่อาจทันพระองค์ผู้เสด็จไปตามปกติได้ องคุลิมาลห่อตะบึงไปเต็มกำลัง ขณะไล่ตามจะถึงแล้วก็เห็นเหมือนพระองค์ดำเนินห่างออกไปไกล แต่ก็ไม่ลดละความพยายามทุ่มเทกำลังวิ่งไล่ตามสุดความสามารถ พระพุทธเจ้าทรงบันดาลให้เกิดแม่น้ำบ้าง หล่มบ้าง เลนบ้าง ขวางหน้าองคุลิมาลตลอดระยะสามโยชน์ จนเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเต็มที คิดว่าน่าอัศจรรย์จริงหนอ เรานี้มีกำลังดุจพญาช้างสารถึงเจ็ดเชือก แต่วันนี้วิ่งจนสุดกำลังแล้วยังไม่อาจทันสมณะผู้เดินไปตามปกตินี้ได้ คิดดังนี้แล้ว องคุลิมาลจึงหยุดยืนและกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่า สมณะจงหยุดก่อน สมณะท่านจงหยุดก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า เราหยุดแล้วองคุลิมาล แต่ท่านสิยังไม่หยุด องคุลิมาลคิดในใจว่าได้ยินว่าสมณะสักยบุตรผู้นี้เป็นคนพูดจริง แต่นี่ท่านเดินไปอยู่แท้ๆกลับพูดว่าเราหยุดแล้ว ส่วนเราผู้หยุดอยู่ท่านกลับพูดว่าท่านสิยังไม่หยุด จึงตะโกนถามไปด้วยความสงสัยว่า ดูก่อนสมณะท่านกำลังเดินไปกลับกล่าวว่าเราหยุดแล้ว ส่วนเราผู้หยุดอยู่ท่านกลับกล่าวว่าเรายังไม่หยุด ที่ท่านกล่าวมานั้นหมายถึงสิ่งใด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า ดูก่อนองคุลิมาล เราเว้นจากการฆ่าสรรพสัตว์ได้แล้ว จึงชื่อว่าหยุดแล้ว ส่วนเธอยังมีกิจในการฆ่า จึงชื่อว่ายังไม่หยุด แม้ว่าบัดนี้เธอจะหยุดยืนอยู่ แต่เธอก็ต้องวิ่งต่อไปในนรก เปรต อสุรกายและดิรัจฉานในภายหน้า องคุลิมาลได้ฟังดังนั้นก็ฉุกคิดได้ จึงทิ้งดาบและอาวุธลงในเหวลึก กราบทูลขอบรรพชา พระพุทธเจ้าจึงทรงบรรพชาองคุลิมาลด้วยเอหิภิกขุ จากนั้นพระองคุลิมาลก็ตามเสด็จกลับพระเชตวัน ทางด้านพระเจ้าปเสนทิโกศลได้นำขบวนทหารห้าร้อยออกมาปราบโจรองคุลิมาล เมื่อเสด็จผ่านพระเชตวันมหาวิหาร จึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระอาราม กราบทูลราชกิจให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามว่า ดูก่อนมหาบพิตร ถ้าบัดนี้องคุลิมาลปลงผมและหนวด คลองผ้ากาสายะ บวชเป็นบรรพชิต เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการพูดเท็จ ฉันภัตตาหารหนเดียว และประพฤติพรหมจรรย์ มหาบพิตรจะทำอย่างไรกับเขา พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันจะไหว้และบำรุงเขาอย่างสมณะ แต่องคุลิมาลนั้นเป็นคนทุศีล จะมีความสำรวมด้วยศีลใดที่ไหน พระพุทธเจ้าจึงทรงยกพระหัตถ์ชี้ให้ดูองคุลิมาล ซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกลนัก ตรัสบอกว่า มหาราชนั่นไง องคุลิมาล พระเจ้าปเสนทิโกศลและทหารผู้ติดตาม พากันตกใจ สะดุ้งหวาดกลัวไปตามๆกัน พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่า อย่ากลัวเลย องคุลิมาลนี้เป็นผู้ไม่มีภัยต่อใครๆอีกต่อไปแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปถามพระภิกษุรูปนั้น จนแน่ใจว่าเป็นโจรองคุลิมาลที่กลับใจแล้วจริงๆ พระองค์จึงทรงปลดผ้าคาดเอวออกถวาย พระเจ้าปเสนทิโกศลได้กราบทูลสรรเสริญพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์นักที่พระองค์ไม่ได้ทรงใช้พระอาญา ไม่ทรงใช้ศัสตราวุธ แต่พระองค์ก็ทรงทรมานบุคคลที่ใครๆทรมานไม่ได้ ทรงยังบุคคลที่ใครๆให้สงบไม่ได้ ให้สงบลงได้ ทรงยังบุคคลที่ใครๆให้ดับไม่ได้ ให้ดับลงได้ พระองคุลิมาลนั้นนับจากได้เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาแล้ว ก็ได้รับความทุกข์ลำบาก เมื่อออกบิณฑบาต ผู้คนที่ยังกลัวก็แตกตื่นหนีกันชุลมุนวุ่นวาย ส่วนชนผู้โกรธแค้นก็ขว้างก้อนดิน ท่อนไม้ ก้อนกรวดใส่ท่านด้วยความโกรธ บ้างก็ฉีกผ้าสังฆติ บ้างก็ทุบบาตร แต่ท่านก็อดทนเรื่อยมา วันหนึ่ง พระองคุลิมาลก็หลีกออกจากหมู่ ไปบำเพ็ญความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ในที่สุดท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อดีตชาติขององคุลิมาล พุทธดำรัสว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านสิยังไม่หยุดนี้ องคุลิมาลเคยได้ฟังมาแล้วครั้งหนึ่งในอดีตชาติ ดังนี้ ในอดีตกาล องคุลิมาลเกิดเป็นเจ้าชายพรหมทัต ส่วนพระพุทธเจ้าเกิดเป็นเจ้าชายสุตโสม ทั้งสองเรียนวิชาด้วยกันจากสำนักตักกศิลาร่วมกับเจ้าชายอื่นๆอีกหนึ่งร้อยองค์ เจ้าชายสุตโสมนั้นมีปัญญามากกว่าราชบุตรเมืองอื่น ระหว่างศึกษาอยู่ได้ช่วยสอนเจ้าชายทั้งหลายให้เล่าเรียนได้อย่างรวดเร็ว และก่อนกลับบ้านเมืองก็ได้ชักชวนพระสหายให้รักษาอุโบสถศีลทุกครึ่งเดือน ซึ่งทุกคนก็ตกลงตามคำชักชวนนั้น การต่อมาบรรดาเจ้าชายทั้งหมดต่างก็ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองบ้านเมืองของตน และต่างรักษาอุโบสถเสมอมามิได้ขาด ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัตนั้น พระองค์เป็นกษัตริย์ที่โปรดปรานเนื้อสัตว์เป็นที่สุด ทุกมื้อพระองค์จะต้องได้เสวยเนื้อสัตว์ หากไม่มีเนื้อสัตว์ พ่อครัวห้องเครื่องจะถูกลงโทษจนเป็นที่น่าหวาดกลัวมาก วันหนึ่ง ห้องเครื่องขาดเนื้อสัตว์ปรุงถวายพระเจ้าพรหมทัต ด้วยความเกรงกลัวพระอาญา พ่อครัวจึงไปแล่เนื้อจากศพในป่าช้ามาทำถวายพระเจ้าพรหมทัต เนื่องจากพระเจ้าพรหมทัตเคยเกิดเป็นยักษ์มานานแสนนาน เมื่อได้ลิ้มเนื้อมนุษย์จึงถูกใจมาก รับสั่งให้ห้องเครื่องทำเนื้อมนุษย์มาถวายทุกวัน แรกๆพ่อครัวก็ไปแล่เอาเนื้อจากศพในป่าช้า ต่อมาเมื่อป่าช้าไม่มีศพก็นำนักโทษมาฆ่าเพื่อเอาเนื้อ เมื่อหมดนักโทษไปอีก พระเจ้าพรหมทัตก็สั่งให้พ่อครัวไปแอบฆ่าชาวเมืองแล่เอาเนื้อมาทำอาหารทีละคน จนชาวเมืองหวาดกลัวที่เกิดมนุษย์กินคนขึ้น จึงมาร้องเรียนพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตรู้ดีว่าเป็นคำสั่งของตนจึงไม่สนใจสืบหาสาเหตุชาวบ้านจึงไปร้องเรียนกาลหัตถีมหาเสนาบดี ซึ่งในที่สุดมหาเสนาบดีก็จับพ่อครัวห้องเครื่องได้ ขณะกำลังแล่เนื้อคนกลับมาปรุงอาหาร มหาเสนาบดีรู้ว่าสาเหตุมาจากพระเจ้าพรหมทัต จึงนำพ่อครัวมาต่อหน้าพระพักตร์ทูลถามว่าพระราชาเสวยเนื้อมนุษย์ใช่หรือไม่ พระเจ้าพรหมทัตยอมรับว่าพระองค์เสวยเนื้อมนุษย์จริงแม้มหาอมาตย์จะพูดจาน้อมพระทัยอย่างไร พระเจ้าพรหมทัตก็ไม่อาจเลิกได้ พระองค์จึงถูกชาวบ้านขับออกจากบัลลังก์ โดยพระองค์ขอดาบหม้อกระเช้าและพ่อครัวไปด้วย พระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกจากเมืองไปสู่ป่า ไปพักอยู่ใต้ต้นไทร คอยดักฆ่าคนเดินทางที่ผ่านไปผ่านมา ให้พ่อครัวทำอาหารให้กิน ทุกครั้งที่ออกฆ่าคนพระเจ้าพรหมทัตก็จะถือดาบวิ่งตะโกนว่าเราคือโปริศาจมนุษย์กินคน ชาวเมืองกลัวจอมโจรโปริศาจไม่กล้าสัญจรผ่านไปทางนั้น เมื่อไม่มีมนุษย์ผ่านมาให้ฆ่า สุดท้ายพญาโปริศาจก็ฆ่าพ่อครัวกินเป็นอาหาร ตั้งแต่นั้นมาพญาโปริศาจก็อยู่คนเดียวเที่ยวไล่ฆ่าคนจนชื่อกระฉ่อนไปทั้งชมพูทวีป วันหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งจะต้องเดินทางผ่านแดนที่พญาโปริศาจอยู่จึงจ้างคนนำทางให้ช่วยพาไป พญาโปริศาจเห็นพราหมณ์ก็อยากกินจนน้ำลายไหล วิ่งร้องตะโกนมาว่าเราคือโปริศาจมนุษย์กินคน พวกคนนำทางได้ยินก็ตกใจนั่งลง ปล่อยให้พญาโปริศาจเข้ามาลากตัวพราหมณ์นั้นไปได้ เมื่อได้สติพวกคนนำทางก็ไล่กวดพญาโปริศาจไป พญาโปริศาจวิ่งกระโดดข้ามรั้ว บังเอิญตกลงมาถูกตอตะเคียนตำเท้าบาดเจ็บ พวกคนนำทางจึงช่วยพาพราหมณ์กลับไปได้ พญาโปริศาจกลับไปโคนต้นไทรของตน แล้วบวงสรวงเทวดาว่าขอให้แผลหายในเจ็ดวัน แล้วตนจะนำโลหิตกษัตริย์ร้อยหนึ่งองค์มาพลีกรรม พญาโปริศาจไม่ได้กินอะไรเลยตลอดเจ็ดวันจนร่างกายนั้นสูบผอม เป็นเหตุให้แผลหายเป็นปกติอย่างรวดเร็ว จึงคิดว่าเทวดาช่วย คิดดังนั้นแล้วจึงถือดาบออกไปจับพระราชาร้อยหนึ่งองค์มาพลีกรรม บังเอิญยักษ์ที่เป็นสหายของพญาโปริศาจในอดีตชาติผ่านมาพบ จึงช่วยสอนมนต์ให้ พญาโปริศาจจึงมีกำลังและวิ่งเร็วมาก สามารถไปจับพระราชาทั้งร้อยองค์มาได้ภายในเจ็ดวัน แต่เว้นพระสุตตโสมไว้ด้วยเคยช่วยสอนวิชาให้สมัยเรียนที่ตักกศิลาด้วยกัน ฝ่ายรุกขเทวดาอยากยุติความโหดร้ายของพญาโปริศาจจึงไปขอให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ช่วย แต่ท้าวมหาราชทั้งสี่ช่วยไม่ได้ จึงไปขอให้ท้าวสักกะเทวราชช่วย ซึ่งท้าวสักกะเทวราชก็ได้แนะนำอุบายให้ว่าต้องให้พระสุตตโสมมาปราบให้หายพยศ รุกขเทวดารับเทวบัญชาแล้ว จึงแปลงเพศเป็นบรรพชิตไปหาพญาโปริศาจ ครั้นพญาโปริศาจเห็นก็คิดว่าบรรพชิตทุกคนเป็นเหมือนกษัตริย์ จึงจะจับมาพลีกรรมเทวดาด้วย จะได้ครบร้อยหนึ่งองค์ พญาโปริศาจไล่ตามจับบรรพชิตนั้น แต่ไล่ตามไปถึงสามโยชน์ก็ไล่ไม่ทัน จึงร้องบอกให้หยุด เทวดาแปลงบอกว่าเราหยุดแล้วท่านนั่นแหละพยายามหยุดบ้างเถิด เราหยุดแล้วในธรรมของตน ส่วนท่านเป็นโจรไม่หยุดในโลก พ้นจากโลกไปแล้วท่านต้องไปอบาย หากอยากพ้นอบายท่านต้องจับพระเจ้าสุตโสมมาพลีกรรม ตามคำที่ท่านบวงสรวงไว้แก่เรา แล้วก็คืนร่างจากบรรพชิตกลับเป็นลุกขเทวดา พญาโปริศาสก็รับปากว่าวันรุ่งขึ้นจะไปจับพระเจ้าสุตโสมมาพลีกรรมตามสัญญา วันรุ่งขึ้นเป็นวันนักกษัตริย์ พระเจ้าสุตโสมเสด็จออกนอกพระนครเพื่อไปสระผม ระหว่างออกนอกประตูเมืองได้พบกับนันทพราหมณ์ นำคาถาสี่บทของพระพุทธกัสสปะพุทธเจ้ามาแสดง พระเจ้าสุตโสมตรัสว่าวันนี้เป็นวันนักกษัตริย์ยังไม่สามารถฟังได้ จึงให้จัดที่พักแก่พราหมณ์นั้น และมาแสดงในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระเจ้าสุตโสมเสด็จขึ้นจากสรงน้ำ พญาโปริศาสก็ร้องว่าเราคือโปริศาสมนุษย์กินคน แล้ววิ่งมาอุ้มพระเจ้าสุตโสมไป วิ่งไประยะหนึ่งเห็นว่าไม่มีทหารตามมา พญาโปริศาสก็ผ่อนฝีเท้าเดินไปตามปกติ ระหว่างนั้นก็เห็นพระเจ้าสุตโสมหลั่งน้ำตาหยดมากระทบที่อกตน พญาโปริศาสถามว่าเหตุใดพระเจ้าสุตโสมจึงร้องไห้ พระเจ้าสุตโสมตอบว่าพระองค์ร้องไห้เพราะสัญญาไว้กับพราหมณ์ว่าจะฟังธรรมสี่บท บัดนี้พระองค์ไม่สามารถรักษาสัตว์นั้นไว้ได้ ถ้าท่านปล่อยเราไปฟังธรรมเสร็จแล้วเราจะกลับมา พญาโปริศาสเกรงว่าพระเจ้าสุตโสมไปแล้วจะไม่กลับ พระเจ้าสุตโสมจึงกล่าวคำสาบานว่าฟังธรรมแล้วพระองค์จะกลับมาแน่นอน พญาโปริศาสคิดว่าพระเจ้าสุตโสมเป็นกษัตริย์ตรัสแล้วคงไม่คืนคำ แม้นหากพระองค์คืนคำ พญาโปริศาสก็สามารถเอาเลือดตัวเองพลีกรรมแทนได้ จึงตัดสินใจปล่อยพระเจ้าสุตโสมกลับไป เมื่อพระเจ้าสุตโสมกลับมาถึงพระราชวังก็ให้พราหมณ์นั้น มากล่าวคาถาทั้งสี่คำนั้น คาถานั้นมีอยู่ว่า สัตธรรมของสัตบุรุษย่อมรักษาผู้สมาคมด้วย สัตธรรมของสัตบุรุษย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม สัตธรรมของสัตบุรุษไม่ถึงความชราต่างจากราชรถและร่างกาย สัตธรรมของสัตบุรุษทำให้สัตบุรุษอยู่ไกลจากอสัตบุรุษยิ่งกว่าความไกลของขอบฟ้าและฝั่งมหาสมุทร เมื่อสดับธรรมนั้นแล้ว พระสุตโสมก็ให้รางวัลพราหมณ์บทละหนึ่งพันกหาปณะแล้วกลับไปหาพญาโปริศาส พญาโปริสาทเห็นว่าพระเจ้าสุตโสมไม่กลัวสิ่งใดแม้แต่ความตาย คงเป็นเพราะธรรมที่กลับไปฟังมา จึงขอฟังธรรมนั้นบ้าง พระเจ้าสุตโสมจึงคิดจะทรมานพญาโปริสาทด้วยธรรมให้กลับมาเป็นสัตบุรุษ จึงตรัสโต้ตอบพญาโปริสาทว่า ธรรมย่อมไม่ลงรอยกับผู้ไม่ประพฤติธรรม ตัวท่านฆ่าและบริโภคเนื้อมนุษย์ อันเป็นเนื้อไม่ควรบริโภค จึงเป็นผู้ไม่ประพฤติธรรม พญาโปริสาททูลถามว่าที่พระเจ้าสุตโสมกลับมานี้เพราะเหตุใด และทำไมจึงไม่กลัวความตาย พระเจ้าสุตโสมตรัสว่า เราเป็นผู้รักษาสัตว์ เพราะผู้รักษาความสัตย์ย่อมข้ามชาติและมรณะได้ และเราได้ทำกัลยาณธรรมแล้ว ย่อมเป็นที่สรรเสริญของบัณฑิต เราได้บำรุงบิดามารดาและไพร่ฟ้าแล้วโดยธรรม ตายแล้วย่อมไม่ไปสู่ปรโลก ท่านจงฆ่าเราเพื่อพีกรรมเสียเถิด พญาโปริสาทได้ฟังดังนั้นก็ตกใจคิดว่าพระเจ้าสุตโสมผู้นี้เป็นสัตบุรุษ พร้อมด้วยความรู้แสดงธรรมอันไพเราะ ถ้าเราจะกินพระองค์เสียแม้ศีรษะของเราก็จะต้องแตกออกเป็นเจ็ดเสียง หรืออาจถูกธรณีสูบเอาได้ จึงขอให้พระเจ้าสุตโสมทรงแสดงธรรมให้ฟัง พระเจ้าสุตโสมจึงแสดงธรรมสี่บทที่ได้สดับมาแล้วแก่พญาโปริสาท พญาโปริสาทซาบซึ้งในบทธรรมจึงกล่าวว่าจะให้พรเป็นการตอบแทน ผู้ไม่รักษาธรรมเช่นท่านกล่าวคำให้พรเรามาแล้วจะเชื่อได้ไฉน พญาโปริสาทกราบทูลยืนยันว่าให้แล้วจะไม่คืนคำ ถึงแม้ต้องเสียชีวิตก็จะให้พรตามที่พระองค์ขอ พระเจ้าสุตโสมจึงตรัสขอพรพญาโปริสาทสี่ประการตามลำดับ คือ หนึ่ง ขอให้พญาโปริสาทมีอายุยืนยาว ปราศจากโรคภัยตลอดหนึ่งร้อยปี พญาโปริสาทได้ฟังก็คิดสรรเสริญพระเจ้าสุตโสมอยู่ในใจและรับจะให้พรนั้น สอง ขอให้พญาโปริสาทอย่ากินกษัตริย์ทั้งร้อยหนึ่งองค์นี้เลย พญาโปริสาทก็รับจะให้พรนั้น สาม ขอให้พญาโปริสาทปล่อยกษัตริย์ทั้งร้อยหนึ่งองค์นี้ พญาโปริสาทก็รับจะให้พรนั้น สี่ ขอให้พญาโปริสาทเว้นจากเนื้อมนุษย์ พญาโปริสาทรับฟังคำขอประการที่สี่แล้วตอบว่าพรนี้เหมือนขอชีวิตตนที่ตนเองทิ้งราชสมบัติมาอยู่ป่า เพราะเหตุแห่งการอยากเนื้อมนุษย์ บัดนี้จะให้ละเสียอย่างไรได้ ขอให้พระเจ้าสุตโสมขอพรอย่างอื่น ท่านนั้นก็เป็นจอมคนแต่ห่างเหินจากชนที่ที่รักและความอยากความโลภในวัตถุ พ้นจากชาตินี้ไปแล้วย่อมไปสู่ทุคติ พญาโปริสาทได้ฟังดังนี้ก็หวาดหวั่นดำริว่า จะทำอย่างไรดีหนอ จะไม่ให้พรก็ไม่ได้ จะให้เลิกกินเนื้อมนุษย์ก็ทำไม่ได้ น้ำตาจึงไหลลงนองหน้ากราบทูลว่าจงขอพรอย่างอื่นเถิด พระโพธิสัตว์ตรัสว่า คนใดมัวรักษาของรักอยู่ว่า นี่เป็นที่รักของเรา ทำตนให้เหินห่างจากความดีแล้ว เสพของรักทั้งหลายอยู่ เหมือนนักเลงดื่มสุราที่เจือด้วยยาพิษ ฉะนั้น คนนั้นก็จะได้ทุกข์ในเบื้องหน้า เพราะความประพฤตินั้นแล ส่วนบุคคลใดๆในโลกนี้รู้สึกตัวละของรักได้ เสพอริยธรรม แม้ด้วยความฝืนใจเหมือนคนเป็นไข้ดื่มโอสถ ฉะนั้นบุคคลนั้นจะได้สุขในเบื้องหน้า เพราะความประพฤตินั้นแล พระยาโปริสาทก็ยังทำใจไม่ได้ กราบทูลให้ขอสิ่งอื่น บัณฑิตไม่กล่าววาจาเป็นสอง สัตตบุรุษย่อมมีปณิญาณเป็นสัตย์ ท่านกล่าวกับข้าพเจ้าแล้วว่า พระสหายจงรับพร ท่านได้กล่าวไว้อย่างนี้จะมาให้เราเปลี่ยนจึงไม่สมกัน และพระโพธิสัตว์ก็นำคำพูดของพญาโปริสาทมากล่าวซ้ำ คนเราให้พรใดแล้วกลับไม่ให้ ไม่ควรจะกล่าวให้พรนั้น ยิ่งท่านกล่าวว่าพระสหายจงมั่นพระทัยรับพรเถิด แม้ชีวิตของหม่อมฉันก็จะสละถวายได้ ท่านยิ่งไม่สมควรกลับคำ พญาโปริสาทฟังคำของพระเจ้าสุตตโสมก็ยิ่งอึกอักหมดหนทาง ดูก่อนท่านผู้เป็นพระราชา ผู้เป็นบัณฑิตพึงสละทรัพย์เพราะเหตุแห่งอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต และพึงสละทั้งอวัยวะทรัพย์แม้ชีวิตทั้งหมดเพื่อรักษาธรรม พญาโปริสาทได้ฟังธรรมดังนี้จึงดำริว่า พระเจ้าสุตตโสมเคยเป็นดั่งอาจารย์ของเรา และเราก็กล่าวให้พรแก่พระองค์แล้ว จะทำอย่างไรได้เล่า แม้เราต้องอดตาย ก็เพียงแค่อัตภาพหนึ่งที่เป็นของแน่นอน คิดดังนั้นแล้วน้ำตาก็ไหลนองท่วมหน้า กราบทูลพระเจ้าสุตตโสมว่า เรายากลำบากมาอยู่ในป่า เพราะความอยากในเนื้อมนุษย์ บัดนี้เมื่อพระองค์ขอเราก็จะถวายพรนี้แด่พระองค์ จากนั้นพญาโปริสารก็รับศีลห้าจากพระเจ้าสุตตโสม และปล่อยกษัตริย์ที่จับไว้ทั้งหมดเป็นอิสระ ด้วยเหตุแห่งอดีตชาตินี้เอง เมื่อองคุลิมานสดับคำว่าเราหยุดแล้ว แต่ท่านสิยังไม่หยุด จึงได้เกิดสติปัญญาฉุกคิดขึ้นได้ และทิ้งอาวุธเข้าบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา